ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าครับ ก็วันนี้เราจะมารับชมการแก้ไข ลมแอร์ออกเป็นฮีเตอร์ครับ หรือว่าลมร้อนออกจากช่องแอร์ตรงกลางครับ ก็ fortuner ครับ ปีตั้งแต่ 2015 ขึ้นไปครับ โดยรุ่นนี้จะเป็นกันบ่อยครับ ถ้าใครใช้รุ่นนี้อยู่แล้วเจออาการแบบนี้ ก็ นำรถเข้ามาแก้ไขที่ร้านได้ครับ คืออาการนี้ ที่ลมร้อนออกมาจากช่องแอร์ แล้วก็อีกอาการหนึ่งคือลม แอร์ช่องกลางไม่ออกออกช่องข้าง อาการ ดังกล่าวทั้งหมดนี้เกิดจากตัวมอเตอร์ servo เสียครับ ก็คือ ตัว มอเตอร์ปรับประตูลมร้อนลมเย็นครับ แล้วก็ทิศทางลมครับ ก็นี่ครับ อุณหภูมิตอนนี้ ขึ้นสูงมากครับ เราวัดจากหน้าช่องแอร์ตอนนี้ 69 ครับ เป็นลมร้อนครับฮีเตอร์ครับ ตอนนี้เปิด แอร์ปกติครับ อุณหภูมิ 25 องศาครับ ก็เป็นลมร้อนครับ ระดับ high ทั้งสองฝั่งครับ ซ้ายขวาเราวัดให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดรื้อ มอเตอร์ servo ออกมาเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อม เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ครับก็เราก็กำลังถอด มอเตอร์ servo ออกมาครับ ตัวมอเตอร์ servo ก็จะอยู่ฝั่งคนขับเนี่ยครับ จะเกาะอยู่ข้างๆตู้แอร์ครับ นี่ครับก็นี่ครับตัวมอเตอร์ servo ครับที่เราถอดออกมาครับ ตัวก็จะเป็นแบบนี้ครับลักษณะแบบนี้ นะครับ เนี่ยภายในก็จะมืดหน่อยครับ ครับมาดูอะไหล่ตัวใหม่ครับ นี่คือมอเตอร์ servo ตัวใหม่ครับ ก็เป็นอะไหล่แท้ศูนย์ครับเดนโซ่ครับ ขั้นตอนการใส่กลับคืนครับ ก็ทางร้านเราก็จะ ค่อนข้างชำนาญครับ รุ่นนี้ เปลี่ยนบ่อยครับการเวลาในการซ่อมก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ ลูกค้าสามารถ นั่งรอได้ครับ แล้วก็ทางร้านก็มีอะไหล่บริการพร้อมครับ ครับก็มาดูครับหลังจากที่เราเปลี่ยน servo แอร์ไปแล้วครับ ตอนนี้แอร์เราก็เปิดอุณหภูมิเท่าเดิมครับ 25 องศาครับ นี่ครับแอร์ก็เปิดปกตินะครับ มาดูอุณหภูมิครับ ก็จะเห็นได้ว่าอุณหภูมิตอนนี้ก็กลับมาเป็นปกติแล้วครับ ก็ฝั่งขวาก็11ครับ ฝั่งซ้ายก็ 9.1 ครับ ก็ใกล้เคียงครับ ก็กลับมาใช้ได้ตามปกติครับ ครับ ท่านใดใช้รุ่นนี้แล้วเกิดปัญหาลมร้อน ออกจากช่องแอร์ตรงกลางครับ แล้วก็ ลมแอร์ไม่ออกครับ ก็สามารถขับมาให้เรา แก้ไขให้ได้ครับ ทางร้านเราก็มีอะไหล่พร้อม ให้บริการครับ ครับท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์ก็สามารถ โทรมาสอบถามเบื้องต้นได้นะครับ โทร 0899211805 ครับ สายตรงช่างหนุ่มครับ ก็หรือว่าขับรถมาเช็คที่ร้านได้เลยครับ ร้านเราก็จะอยู่ แถวแถววัดลาดปลาเค้าครับ หรือว่าตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม